ที่รักทำอะไรคะ
เล่นฟีฟ่าครับ
ชัดปะ
อยาก
มองเห็นเขาชัดปะ
ช้าเลย
ชัดเลยเหรอ
ช้าสุดเลย
<laughs> เล่นฟีฟ่าเป็นไงมั่งชนะอยู่ทีมอะไร
ทีมเขาไง
เชลซีเหรอ
นั่นเหรอ
เล่นเตะกับใครอยู่
ใครไม่รู้ครับ
ฮะ
ใครไม่รู้ครับ
เหรอกี่ลูกละ แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมา
สัมภาษณ์อะไร
<laughs> สัมภาษณ์ได้ช้ำ ช้ำคือเราเต้นดิ
ยังไม่ใช้สมาธิแป๊บนึง
<laughs> เนี่ยทำไมคุณนายอ้วนแล้วนะ คุณนายมีแก้มอ่ะ <laughs>
เป็นคนแนะ